MOU อเวนเจอร์ องครักษ์พิทักษ์หนึ่ง สองแสน ความขัดแย้งที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าชายแดนไทยกัมพูชา ลองนึกภาพดูสิครับถ้าชายแดนระหว่างประเทศเพื่อนบ้านกลายเป็นสนามรบแห่งความคิดเห็น ที่แตกแยกกันอย่างรุนแรง จนประชาชนไทยหลายคนรู้สึกสับสนหมานกับข้อมูลที่หลั่งไหลเข้ามาไม่หยุดหย่อนนี่แหละคือสถานการณ์ร้อนแรงรอบ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่กำลังปั่นป่วนสังคมไทยอีกครั้งหนึ่ง หลังจากรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกุล ประกาศว่าจะให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะยกเลิก หรือไม่พร้อมกับการเลือกตั้งสสระบบเขตสสระบบบัญชีรายชื่อ และการแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือมันเป็นประเด็นที่อาจกระทบต่อ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและผลประโยชน์ของชาติไทยอย่างลึกซึ้งคุณ พร้อมที่จะดำดิ่งลงไปในรายละเอียดที่ซับซ้อนนี้หรือยัง มาดูกันครับว่าทำไมมันถึงกลายเป็นหัวข้อถกเถียงที่ไม่มีใครอยากพลาด ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่า MOU ย่อมาจาก Memorandum of Understanding หรือบันทึกความเข้าใจ ซึ่งเป็นเอกสารที่สองประเทศตกลงกัน เพื่อดำเนินการบางอย่างร่วมกันในกรณีนี้ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เกี่ยวข้องกับการสำรวจและกำหนดเขตแดนทางบกระหว่างไทย กับกัมพูชาเพื่อป้องกันความขัดแย้งและสร้างความชัดเจนในพื้นที่ชายแดนแต่เอาเข้าจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะฝ่ายหนึ่งเห็นว่าเป็นเครื่องมือที่ดีที่ช่วยรักษาสันติภาพในขณะที่อีกฝ่ายมองว่าเป็นกับดักที่ทำให้ไทยเสียเปรียบและนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการปะทะกันอย่าง งดุเดือดระหว่างกลุ่มที่เรียกว่า MOU Avenger ซึ่งต้องการยกเลิกมันให้ได้และกลุ่มที่เห็นว่ามันยังมีประโยชน์มากกว่าความเสี่ยง แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้น ฝ่ายกัมพูชามีความเห็นอย่างไรกับ MOU เหล่านี้ ตามข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญอย่าง ทรงฤทธิ์พลเงิน ซึ่งเป็นนักวิชาการด้านกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงเขาบอกว่า ฮุน เซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา อาจต้องการยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพราะเพิ่งค้นพบเทคโนโลยีและดาที่ช่วยตรวจวัดเส้นเขตแดนได้อย่างละเอียดและรวดเร็ว แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เห็นว่าการยกเลิกอาจเปิดโอกาสให้ชาติมหาอำนาจอื่นๆ เข้ามาแทรกแซง และส่วนตัวเขาเองมองว่า MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีประโยชน์กับไทยมากกว่า เพราะช่วยรักษาความสัมพันธ์ นั้นที่ดีแต่เอาเข้าจริงมันเป็นความเห็นที่อาจเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ คุณคิดว่ากัมพูชาจริงใจแค่ไหนกับการรักษา MOU เอาไว้ ไล่เรียงปฏิกิริยาจากฝ่ายกัมพูชาในช่วงหลังๆมาดูกันครับ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน เสงดีนา โฆษกกระทรวงยุติธรรมกัมพูชาได้ให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่า บันทึกความเข้าใจระหว่างกัมพูชาและไทยว่าด้วยการสำรวจและกำหนดเขตแดนทางบกหรือ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไม่ใช่สิ่งที่สามารถเพิกถอนหรือยกเลิกได้โดยเพียงฝ่ายเดียว แปลความหมายง่ายๆก็คือกัมพูชาพอใจกับการดำรงอยู่ของ MOU นี้มากกว่าการยกเลิก เพราะมันให้ประโยชน์กับพวกเขาและนี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นว่าเป็นการแสดงเจตนาที่ชัดเจนว่ากัมพูชาไม่ต้องการให้ไทยถอนตัวง่ายๆ และเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่เพิ่งรู้จักเรื่องนี้ เสงดีนา อธิบายว่าแม้จะเรียกว่า MOU แต่เอกสารนี้มีน้ำหนักทางกฎหมายเทียบเท่าสนธิสัญญาระหว่างประเทศ เพราะได้จดทะเบียนกับสหประชาชาติ และประกาศใช้ตามมาตรา หนึ่งร้อยสอง ของกฎบัตรสหประชาชาติ นอกจากนี้ตามกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศ และหลักนิติศาสตร์ของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษร ระหว่างรัฐใดๆที่กำหนดพันธกรณีทางกฎหมายก็มีผลผูกพัน เช่นเดียวกับสนธิสัญญาไม่ว่าชื่อจะเป็นอะไรก็ตาม ดังนั้นมันไม่ใช่แค่เอกสารธรรมดาแต่เป็นข้อผูกมัด ที่แข็งแกร่ง นอกจากนี้เสียงดีนายังชี้ให้เห็นว่า MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไม่มีข้อกำหนดเรื่องการหมดอายุหรือบทบัญญัติสำหรับการยุติโดยฝ่ายเดียว ดังนั้นมันยังคงมีผลบังคับใช้จนกว่าวัตถุประสงค์หลักคือการสำรวจและกำหนดเขตแดนทางบกจะเสร็จสิ้น และฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สามารถถอนตัวได้หากไม่ได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองว่าเป็นการล็อกไทยเอาไว้ไม่ให้หนีรอดง่ายๆ แต่จริงๆแล้วมันเป็นการป้องกันการตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งใหญ่โต และเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นการที่เสียงดีนาออกมาพูดแบบนี้ย่อมได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลฮุนมาเนตรวมถึงฮุนเซนผู้มีอำนาจตัวจริง เพราะถ้าไม่เช่นนั้นเขาคงไม่กล้าพูดในนามกระทรวงยุติธรรมกัมพูชา ซึ่งหมายความว่ากัมพูชาไม่ต้องการยกเลิก MOU แน่นอน แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสงสัย ถ้ากัมพูชาไม่ต้องการยกเลิกแล้วทำไมฮุนเซนถึงพูดถึงการยกเลิก เพราะเทคโนโลยีใหม่ มันอาจเป็นแค่การเจรจาเพื่อต่อรองหรือจริงใจ คุณคิดว่ามันเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองหรือเปล่า ย้อนกลับไปในอดีตเพื่อให้เห็นภาพรวมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในสมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะที่มีท่าทีจะยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ฮุนเซน ซึ่งขณะนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ส่งจดหมายถึงประธานการประชุมสมัชชาสหประชาชาติ และคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ เพื่อประณามการกระทำของนายอภิสิทธิ์ ในจดหมายนั้น ฮุนเซน ย้ำถึงข้อพิพาทชายแดนที่ศาลโลกตัดสินให้กัมพูชาเป็นผู้ดูแลในปี สองพันห้าร้อยห้า และองค์กรอื่นๆ ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รวมถึงกล่าวหาว่าประเทศไทยยังคงมีทหารอยู่ในพื้นที่วัดแก้ซิเกรสวร ซึ่งอยู่ห่างจากปราสาทพระวิหารเพียง สามร้อย เมตรผายในอาณาเขตกัมพูชาและการขู่ว่าจะใช้กำลังทหารเป็นการละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติ ข้อ สองจุดสาม และ สองจุดสี่ นอกจากนี้ฮุนเซนยังขอให้ประธานสมัชชาสหประชาชาติ และประธานคณะมนตรีความมั่นคงส่งจดหมายเวียนถึงสมาชิกสหประชาชาติทุกประเทศเพื่อแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับข้อพิพาทชายแดนนี้เพื่อหลีกเลี่ยงความรุนแรงต่อกัมพูชาและนี่คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่ากัมพูชาใช้เวทีโลกเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอย่างแข็งขันคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่ามันเป็นการใช้กฎหมายระหว่างประเทศอย่างฉลาด ในช่วงหลังๆฮุนมาเนตลูกชายของฮุนเซนก็อ้างถึง MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บ่อยครั้งเช่นในจดหมายถึงเอกอัครราชทูตปากีสถานประจำสหประชาชาติและประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาประณามปฏิบัติการของไทยว่าละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศกฎบัตรสหประชาชาติและอาเซียนพร้อมชี้ให้เห็นความตึงเครียดยาวนานตามแนวชายแดนและอ้างถึงอนุสัญญาฝรั่งเศส สยามพุทธศักราช สองพันห สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด สนธิสัญญาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ และ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นพื้นฐานทางกฎหมายในการอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนกัมพูชารวมถึงกล่าวหาว่าประเทศไทยจัดทำแผนที่ใหม่ฝ่ายเดียว ซึ่งขัดต่อกรอบกฎหมายเหล่านี้นี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นว่าเป็นการโจมตีไทยอย่างต่อเนื่อง แต่บางคนอาจมองว่ามันเป็นการปกป้องสิทธิที่ถูกต้องตามกฎหมาย ตอนนี้มาดูฝั่งไทยกันบ้างกลุ่ม MOU Avenger ที่ต้องการยกเลิก MOU เริ่มมาตั้งแต่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในสมัยรัฐบาลชวนหลีกภัยผู้ลงนามใน MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตามด้วยทักษิณชินวัตรที่ขยายวงเป็น MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รวมถึงนายนพดลปัทมะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่อยู่ในอำนาจยาวนานแต่ไม่ขยับเรื่องนี้ส่งต่อไปยังพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในรัฐบาลนายอนุทินและรัฐบาลพรรคเพ อือไทยในยุคต่อมาที่มีเศรษฐาทวีสินและแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี และที่สำคัญคือกระทรวงการต่างประเทศที่เห็นชัดว่า MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีประโยชน์มากกว่าโทษดังที่ นายเบนจามินสุกาญจนัตถี อธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายและนายนิกรเดชพลางกูล อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศได้แถลงข่าวยืนยันข้อดีต่างๆนอกจากนี้ยังมีนักวิชาการหลายคนที่เห็นด้วยเช่นอัครพงษ์ค่ำคูณและทรงฤทธิ์โพลเงิน แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจถ้านักวิชาการเหล่านี้เห็นว่ามีประโยชน์แล้วทำไมกลุ่ม อเวนเจอร์ถึงต่อต้านอย่างหนักมันอาจเป็นเรื่องของมุมมองที่แตกต่างกันหรือผัก และประโยชน์ส่วนตัวที่ซ่อนอยู่ แต่ที่นี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดเราต้องถามตัวเองว่าไทยสามารถยกเลิก MOU ได้เพียงฝ่ายเดียวหรือไม่และ MOU จริงๆแล้วมีประโยชน์อย่างที่นักวิชาการกล่าวอ้างหรือเปล่าปานเทพ พัวพงศ์พันธุ์ประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินยืนยันว่าการยกเลิก MOU ทั้งสองฉบับจะช่วยปกป้องอธิปไตยไทยและบีบให้กัมพูชาเข้าสู่การเจรจาในสนธิสัญญาหรือกรอบใหม่ที่ยุติธรรมและทันสมัยเขาอธิบายว่าเขตแดนไทยตกลงเสร็จสิ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าในบริเวณช่องบกถึงช่องสงำจังหวัดอุบลราชธานีและบริเวณขอบหน้าผาซึ่งไม่มีปัญหาเรื่องเขตแดนพราว พาใช้หน้าผาเป็นสันปันน้ำและก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สยามกับกัมพูชาอยู่ร่วมกันได้ โดยไม่มี MOU แม้แต่ฉบับเดียวแต่หลังมี MOU ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมากัมพูชารุกล้ำแผ่นดินไทยและใช้แผนที่หนึ่ง สองแสนที่ไทยเสียเปรียบทำให้เกิดการรุกล้ำทุกพื้นที่ตามสันปันน้ำนายปานเทพยังกล่าวถึงข้อห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ใน MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ว่าไทยอาจประท้วงได้เพราะกัมพูชาเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมอย่างชัดเจน โดยใช้พลเรือนนำหน้าและทหารอำพรางด้านหลังรุกแผ่นดินไทย และอ้างว่าไม่ผิดตาม MOU ข้อ ห้า ในขณะที่ไทย นิ่งเฉย และประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติทำให้คนไทยไม่เข้าไปแต่กัมพูชาตัดไม้ทำลายป่าและสร้างสิ่งปลูกสร้างตามแนวชายแดนและตลอด ยี่สิบห้า ปีกัมพูชารุกรานชายแดนไทยเมื่อไทยใช้กำลังปะทะกัมพูชาก็ประท้วงว่าผิดข้อ แปด ที่ต้องเจรจาสันติวิธีซึ่งเป็นกับดักสองชั้นรุกกายภาพและพาไปเวทีโลกเพื่อยึดแอร์ ผลที่หนึ่ง สองแสนจากคดีปราสาทพระวิหารและระบุในเอกสาร MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หากไทยปล่อยให้กัมพูชารุกล้ำเพื่อรอการตกลงเขตแดนก็ต้องระวังรัฐธรรมนูญกัมพูชามาตราสองที่อธิปไตยตาม